เราฟังทังหลายวันนี้วันที่บันทึกตรงกับวันที่23ธันวาคมสองพันเป็นเป็นวันเริ่มแรกหนังสือเล่มที่ห้าะว่าหนังสือเล่มที่5ต้องรีบทำตั้งแต่เวลานี้บันทึกเสียงไว้และก็ให้เจ้าหน้าที่คัดลอก ความจริงการบันทึกวันนี้ก็ป่วยวานี่ป่วยมากตอนต้นออตอนปลายของเล่มที่สี่ป่วยมากไปหน่อยดังนั้นตอนที่แล้วการบันทึกยังพลาดเพราะไม่มีหนังสือมาเอาแต่ความจำลิงกับริมพิบปากมาไม่ประสานกัน <c oughs> ใจก็พลาดพลาดไปจุดหนึ่งนั่นคือโคศก เพบุตรลงมาเกิดในหญิงท้องหญิงแพทย์สยาแล้วเขาก็นําไปทิ้งร่างกายก็จมนมกันหวังแยกกินแต่ว่าเพราะอับสัยบุญที่ต้องเป็นมหาเศรษฐีจึงเทวดาคุ้มครองไว้ก็พอดีตอนเชา้าท่านมหาเศรษฐีไปเฝ้าพระราชาไม่พบโุโรหิตเข้าเขาถามว่าอาจารย์ วันนี้จะมีอะไรไหมหรือเมื่อคืนนี้มีอะไรไหมท่านปุโรหิตก็บอกว่าเด็กที่เกิดเมื่อต่อวันนี้จะเป็นมหาเศรษฐีต่อไปในวันหน้าพอดีเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีปัญญาท่านตั้งคันอยู่จึงให้คนใช้ไปดูว่าคลอดบุตรได้ยัง เมื่อเห็นว่าอย่างก็สั่งไปค้นคว้าถามว่าใครลูกใครเกิดพนนี้บ้างให้ซื้อมาแต่ก็เป็นการมาเอิญเขาไปเจ,เจอเด็กเกิดในวันนั้นที่เขาไปทิ้งก็เลยไม่ต้องซื้อถ้ารวมความ,มเรื่องโคศกที่บุตรการเกิดของเขาเป็นอย่างนี้ในตอนที่แล้วพลาดไปก็ต้องขอว่าภัยบรรดาท่านพุทธบริษัทกวามจริงพูดเรื่องพระสูตร พระสรก็รู้สึกว่าจะเป็นของง่ายในการฟังแต่รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทสนใจน้อยไปนิดหนึ่งเพราะว่าใบาฮิตบางทีเห็นว่าประสูตรเก่าก็ได้พระฟังกันมาบ่อยๆตอนนี้ไปก็จะละสูตรเดิมมาตั้งสูตรใหม่แต่ไม่ได้ตั้งแข่งขันกับพระพุทธเจ้า สูตรแปลว่าเรื่องนี่ก็มาตั้งเรื่องใหม่คือเรื่องของความฝันหรือนิทานเอาเป็นนิทานดีกว่าความฝันยังไม่แน่คําว่านิมิตหมายถึงความฝันท่าน,นี้คนฟังและบางท่านอาจจะคิดคิดมากไปหน่อยตอนนี้ไปก็เป็นเรื่องของนิทานนิทานตลอดเล่มสี่ ขอโทษนิทานตลอดเล่มห้านี้ไม่ดีก็จะเป็นนิทานอีกที่กี่เล่มกี่เล่มก็เป็นนิทานว่ากันเป็นนิทานเช่นเลยก็หมดเรื่องถ้าเรื่องของนิทานบรรดานักปราดญ์ทั้งหลายและช่างวาคนช่างคิดก็จงอย่าคิดว่าเป็นความจริงเว้นไว้แต่ส่วนใดที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนั่นขอยืนยันให้นับถือว่าเป็นเรื่องจริงได้ เรื่องใดที่มายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงให้ถือว่าเป็นเรื่องนิทานและนิทานนี้ก็จะโปรดจะจับผิดจับถูกกันถ้าจับอะไรไมันก็ผิดมันนั้นคำว่าผิดหมายที่ไม่ถกูกนิทานเขาไม่ได้พูดให้จําเขาพูดให้ฟังฟังเพื่อเป็นการแก้กลุ่มบ้างฟังชนกลุ่มบ้าง เรื่องไหนไม่ชอบจังไม่ชอบใจฟังเรื่องนั้นก็ชนกลุ่มเรื่องไหนชอบใจฟังบัาเรื่องนั้นก็แก้กลุ่มในตอนนี้ให้ชื่อว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวนั่นผู้ที่คัดลอกก็คัดลอกสั้นๆตามนี้นะเขียนพัดหัวเรื่องว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหว เวลานี้ปรากฏว่าแผ่นดินไหวหลายแห่งในรัเสเซียไหวแผ่นดินแยกไม่ใช่แยกแผ่นดินยุบก็เป็นเหตุให้คนตายเป็นหมืน่นเมืองจมไปทั้งเมืองประเทศจีนก็เผ็นดินไหวแผ่นดินยุบก็เสียหายมากคนก็ตายมาก ในการก่อนๆจากนี้ประเทศต่างๆเขาน้ําท่วมฟิลิปปินส์น้ําท่วมบางบังคลาเทศน้ําท่วมบางอินเดียน้ําท่วมบ้างอเมริกาน้ําท่วมบางเสียหายมากมายแต่คนไทยก็ยิ้มท่วมเล็กน้อยไม่เป็นไรจ้ะแต่ตอนนี้น้ําก็สงสารคนไทยคือน้ําท่านเป็นแม่เขาเรียกว่าแม่ของขา แม่จะมีความเมตตาปราณีในโลกแม่ต้องมีพุมมิหารสีแม่อคติเจนั้นในแม่ให้บางประเทศบางประเทศได้แม่ก็ให้ประเทศไทยได้แม่ให้อินเดียได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้แม่ให้ฟิลิปปินส์ได้แม่ก็ต้องให้ประเทศไทยได้กรมความวินัยฐานนะที่อยูเอเอ่เอเชียด้วยกันก็ควรจะแบ่งกัน จนั้นปีนี้ปีพศ5 5 3 1แม่จึงปรายกดข้นินภานมันภาคกลางด้วยภาคใต้ด้วยภาากลางก็มีความรุนแรงตามสมควรอย่างวัดท่าทรงถูกน้ำสองละลอกต้องสิ้นค่าใช้จ่ายสงเคราะห์เด็กที่เรียนศีรษทั้งหมดเทอมละล้านเศษสามเทอมสามเทอมสามล้านเศษ ไม่ช่วยเธอก็ไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเธอถูกน้ำท่วมเอาตัวเกือบจะไม่รอดอะไรบ้างที่มีติดตัวอยู่บางทีก็ไม่ได้ไปส่วนที่ได้จริงๆก็ผ้าโนมพระหม่มถ้ามีบางบ้านแค่เสียหายแต่อของของไม่มากบางบ้านก็มากบางบ้านก็น้อยรวมความว่านาที่ทำไว้และพืชไร่ที่ทำไว้ไร้ผล ก็ทำให้คนจนไปพักหนึ่งในเมื่อเด็กตาดำๆแล้วก็เลี้ยงอยู่แล้วก็เลยต้องเลี้ยงต่อเลี้ยงพิเศษกันสามสามเทอมเทอมละล้านเศษตามว่าพี่ตั้งไว้ตตามความเป็นจริง <c oughs> ท้งนี้ไม่ใช่ค่าอาหารอย่างเดียวนะค่าค่าครูผู้สอนพระจ้างครูมาสอนนี่ยังไม่ได้คิด ค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือเรียนอุปกรณ์การศึกษาค่าอาหารการบริโภคเลี้ยงกันทั้งหมดเลี้ยงกันจริงๆอย่างนี้เทอมละล้านบาทเศษ <c oughs> สามเทอมสามล้านบาทเศษเป็นอาวัตรท่ารงก็น้ําท่วมในเมื่อที่อื่นเขาท่วมก็เลยคนน้ําท่วมไม่สามารถจะไปช่วยคนน้ําท่วมได้เพราะตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ไหว เงินเดิอนสามล้านบาทเศษก็ไม่มีเงินในคงคลังเป็นเงินที่ขอร้องให้บรนดาญาโยมพุทธวิษัตถิล,ลูกหลานสงเคราะห์ท่านก็ตั้งใจสงเคราะห์กันมาดีขอขอบคุณท่านและโมทนาด้วยขอทุกท่านอย่าปราศจากความทุกข์มีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยต่อไปก็ไปคุยกันเรื่องแผ่นดินไหว เมื่อน้ำท่วมมาถึงประเทศไทยได้เมื่อก่อนน้ำท่วมเขาเรายิ้มพอน้ำท่วมเรานักตุนยิ้มนักตุนไม่ใช่พ่อค้านะ่ะไม่ใช่ว่าตักตุนประเภทไม่ใช่พ่อค้านี่ยิ้มแต่พ่อค้าที่ถูกน้ำท่วมก็ไม่ยิ้มพ่อค้าที่ไม่ถูกน้ำท่วมก็ยิ้ม แต่ว,ว่าต่อไปก็ปรากฏชัดไปอีกคือแผ่นดินไหวในเมื่อน,น้ำน้าท่วมตามประเทศได้ประเทศเราเขาก็ท่วมได้มาแล้วต่อไปแผ่นดินไหวตามประเทศแผ่นดินไหวเราจะมีเวล่ะแผ่นดินไหวเล็กน้อยไม่ต้องพูดกันเอากันแผ่นดินไหวใหญ่ไหวแล้วมันพังเป็นเมืองเมืองมีคนตาย จงอย่าลืมว่าเราก็อยู่ในโลกเขาก็อยู่ในโลกนัดเซียกับไทยไม่ห่างไกลกันนักโดยเพราะอย่างยิ่งชาติจีนชาติไทยเป็นพี่น้องกันในเมื่อพี่ดินถล่มแล้วน้องละ่ะจะถล่มไหมได้สาเหตุสมรจการในบรรดาในพุทธบริษัทต่อไปจงอย่าประมาท จงอย่าคิดว่าเหตุร้ายอย่างนี้จะไม่มีกับเราก็แล้วก็จงอย่าตื่นตัวว่ามันจะมีซะเลยทีเดียวเราต้องพร้อมไว้ถ้ายังไม่มีจะทําตนแบบไหนถ้ามงเอิญเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะทําแบบไหนพร้อมไปสิก่อนจะได้สะดวก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันว่าเหตุที่บันดินไหวมันมาอย่างไง นี่ก็ต้องขอย้อนเรื่องไปนิดหนึ่งตามพระสูตรท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเหตุแปดประการเกิดจากธรรมชาติอย่างหนึ่งอาตมาขอเอาเฉพาะธรรมชาติอย่างเดียวอีกเจ็ดประการยังไม่พูดกันและจะไม่พูดต่อไปเพราะเป็นเรื่องของพระสูตรจะเข้ากัรนิทานก,นกันก็ไม่สะดวกนัก เรื่องของธรรมชาติอาตมาก็จําพอสอไม่ได้จําเดือนไม่ได้ผู้คัดลอกจากเสียงเป็นตัวเสือถ้าจําได้ลงไว้ด้วยว่าปีไรเดือนไรที่ไปอเมริกาครั้งแรกทัวร์นำไปแมะไปเข้าไปพาไปแวะที่ฮา,าวาย เวลานั้นกับด็อกตอรปริยาไปด้วยก็เมียวดกรปริญญานุตาลัยนี่เป็นผู้จำานาาการในด้านธรณีวิทยาเรียนมาโดยตรงแมถึงตอนเย็นเธอก็เหมารถเช่ารถเก๋งก็มาคันหนึ่งพาไปเที่ยวจึงถามว่าด็อกเตอร์ที่มาในธุระอะไรมีธุระอะไรหรือเปล่าเธอก็บอกว่ามีธุระ ฝรั่งจ้างให้หาเหตุหาผลเป็นดินไหวว่าเป็นดินไหวเหตุผลมาจากอะไรบ้างก็ถามเธอเธอก็ตอบว่ามาจากลมพัดลมกระแทกใต้ดินทำให้เป็นดินไหวแล้วก็คุยกันออื่นต่อไปคุยอะไรบ้างก็หลายปีแล้วไม่ได้คิดจะพูดเรื่องนี้ เวลามาพูดเข้าก็มานึกได้เลยพูดไม่รอบขอบแนมเข้าใจว่าเขียนลงทำม,มิโมกไปแล้วแต่ว่าทำม,มิโมกก็หายยากหน่อยเพราะมันไหลเล่มเล่มอย่างนิดอย่างนิด,อย,นดอย่างหน่อยจะมารวมมาที่นี่กรวมความว่าพอตกกลางคืนเวลาจะนอนก็ปรายกดไาเห็นพระท่านพระท่านก็มาที่ายดังเหตุของพินินไหว นั่นก็กล่าวว่าพผ่นดินมันเป็นร่องแล้วลมก็แทกร่องภายใต้พื้นดินแล้วก็พื้นดินไหวฟังแล้วก็ยังไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรนี่นเพร่ะเมื่อพระท่านบอกแบบนั้นก็เชื่อทันเพราะพระไม่เคยตัดอะไรผิดต่อมาวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปอเมริกาไปลงที่แคลิฟอร์เนียที่แอนเอ พอตกเช้าใช้ข้าวเสร็จบ่งเช้าเสร็จเสร็จก็เสร็จเข้าห้องพอเข้าห้องปั๊บเกินพระท่านท่านถามว่ายังสงสัยเรื่องแผ่นดินไหวที่ลมกระแทกใช่ไหมเหล่าลมกระแทกดินก็ตอบทำไมใช่กราบเรียนท่านว่าที่สงสัยก็สงสัยมากเพราะถ้าเป็นโพรงใต้ดิน ไม่มีทางที่ลมจะเข้าไปได้แล้วทำไมจึงเกิดมีลมกระแทกดินทำให้ดินไหวลมขนาดนี้สนแสดงว่าแรงมากท่านก็ตอบว่าเอางี้ก็แล้วกันเธอใส่กลอนเสียเวลานี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าสิบห้านาทีตั้งใจไปกับฉัน ฉันจะพาไปชมจะกลับกันจริงๆใกล้สิบเอ,อ็ดโมงเลยลายห้านาทีสิบเอ็ดโมงจะกลับมาถึงเมื่อท่านชวนก็ลุกเดินไปใส่กลอนทีใ่ใส่กลอนประตูเพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามากวนเวลานั้นเมื่อใครเข้ามากวนเวลาเที่ยวจะเกิดการสงสัยขึ้นเขาจะสงสัยว่ายังไงเป็นเรื่องคนสงสยัย แต่เวลานี้ไม่มีใครก็สงสัยก็เลยไม่พูดเรื่องคนสงสัยพอกลับมาถึงที่นอนก็เริ่มจับอนาปาพอจับพับลมทรงตัวปุ๊บก็ไปกับท่านท่านก็พาไปพาไปดูร่องภายใต้แผ่นดินต้องพูดเกิถึวร่องในแผ่นดินไม่ใช่ใต้แผ่นดิน พระโลกนี้ฝรัง่งเขาบอกว่ากลมไทยก็บอกว่ากลมในเมื่อคารวาสบอกว่ากลมพระก็บอกว่ากลมจะได้ไม่ขัดคอกันแผ <c oughs> <c oughs> ่นดินนี้มีความหนาเท่าไรก็ไม่ทราบสุล้วแต่ตำราของโลกเขาวัดจริง,รงๆเขารู้จริงนักวิทยาศาสตร์นักธรณีวิทยาก็ยอมรับ ว่าเขามีความรู้จริงหลังจากนั้นแล้วก็ไปชมสถานที่โพรงดินคิดแรกคิดว่ามันจะเป็นโพรงเล็กน้อยความจริงแล้ววันจะพูดว่ายังไงดีจะบอกว่าเป็นถ้ำถ้ำมันก็มีจุดจบจะบอกว่าเป็นคลองคลองก็ไม่มีแม่น้ำ เอาถือว่าเป็นโพรงดีกว่าโพรงของดินเนี่ยมันจะยาวเหยียดไปทั่วโลกแล้วก็แยกซ้ายแยกขวาแยกขวาแยกซ้ายไม่ใช่เล็กบางแห่งกว้างถึงหนึ่งโยศบางแห่งกว้างถึงเจ็ดโยศเนี่ยมันก็เป็นทะเลบางแห่งก็แคบบางแห่งก็กว้างมันก็ไปเข้ามาอย่างนี้ ก็แยกไปแยกมาแยกมาแยกไปดูตามผืนจริงๆตามเส้นใหญ่มันก็ทั่วโลกชนกันแล้วก็มันยาวไปทั่วโลกแล้วก็ยังมีเส้นย่อยๆเส้นย่อยก็ไม่น้อยที่เป็นขนาดแม่น้ำใหญ่ๆกว้างประมาณหนึ่งกิโลเมตรบ้างเกินบ้างแคบมานิดหน่อยบ้างที่แคบกิโลเมตรหาย,ยากแล้วก็เป็นซอยอีก ที่ปาถะไปเลยตัวความว่าร่องใต้ดินเนี่ยมองแล้วไม่มีน้ำเจิงอยาน้ำเจิงอย่างไม่น้ำไม่มีก็เลยสงสัยเพราะน้ำไปไหนหมดจะไม่ได้ถามพระ <c oughs> สิ่งที่ไม่ควรถามก็ไม่ก็ไม่ถามไม่ถามเข้ามันจะเกินพอดีแต่ว่ามองไปพื้นข้างล่างหมายความเป็นไตส่วนต่ำ ที่เป็นพื้นดินพื้นดินส่วนต่ำไม่ใช่ดินแข็ง <c oughs> มันเป็นดินเหลวเป็นเลนแตนเลนนี่เป็นสีน้ำเป็นน้ำเดือดมันเดือดหนักจริงๆอย่างใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์บ้างถ้าไปที่นิวซีแลนด์จะเห็นคโคลนเดือดคโคลนเดือดมมนก็เหมือนกับที่นิวซีแลนด์ก็เหมือนกับเดือด ภายใต้พื้นพิภพที่เป็นล่องใหญ่ของโลกแต่ว่าภายใต้พื้นพิภพนั้นมันเดือดหนักกว่าก,ก็กำลังสูงกว่าโตกว่าแคกก่กระบางส่วนก็เป็นน้ำพุ่งโชดโชยคล้ายๆกับนิวซีแลนด์พุ่งฟูดฟาดฟูดฟาดฟืดไอ้น้ำพุ่งเนี่ยไม่มีเวลาเนี่ยมองไปที่ไหนก็พุ่งกันไปสไว้ยเป็นน้ำพุโสง แล้วก็ไอ้ส่วนเดือดต่าๆก็มีพระ่านก็นเลยอธิบายว่าไอ้น้ําที่เดือดนี่ในเมื่อเดือดขึ้นมาแล้วมันก็ลอยตัวตัวนี้มันก็จับเป็นกําลังของลมที่กําลังของลมส่วนนี้มากๆๆเข้าก็มีการก่อตัวเมื่อมีการก่อตัวก็มีการเคลื่อนไหวแรง มีการเคลื่อนแหวงระไว้แรงก็ทบส่วนใดส่วนหนึ่งตอนใดตอนหนึ่งของพโพลงตอนนั้นจะเกิดเผ่นินไหวแรงส่วนใดที่เป็นส่วนปลายก็จะมีความรู้สึกน้อยเอาอย่างประเทศไทยนี้ก็แล้วกันความแรงอย่างนี้ยังไม่เข้ามาถึงในประเทศไทยแต่ถ้าว่าย่องเข้ามาเยี่ยมประเทศจีนแล้ว ลองนั่งลืมตาหลับตาหลีตาเหล่ตาคิดดูทีด้วยว่าประเทศไทยกับประเทศจีนใกล้กันหรือไกลกันใน,นกระแสลมที่จะพัดมารวมตัวกันในประเทศไทยมันยากนะกเลยนี่ไม่ได้พูดให้กลัวพูดให้ฟังประมาทโทมัจ,จุนโนประทางความประมาทเปท็นทางความตาย อัปมาีนะสัมมัตีธะทนั้นหลายยังยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมถ้าเราไม่ประมาทพร้อมโดดแต่ว่าแผ่นดินถล่มจะโดดไปไหนโดดจากบ้านก็ลงหลุมอยู่บนบ้านก็ลงหลุมท่านี้ทางที่ดีก็ถามธรณีวิทยาเขา นักธรณีวิทยาธมาก็ไม่รู้จักไข่รู้จักดอกเตอร์ปริญญากับเมียามสองคนนี้ก็ได้ว่า่วนไหนของประเทศไทยที่มีดินเป็นโพรงบ้างและก็ดูว่าโพรงมันจะหนักไหมอาตมาก็ขอยืนยันว่าประเทศไทยที่มีดินเป็นโพรงอยู่เยอะไม่ใช่น้อยและก็เป็นโพรงที่น่ากลัวอยู่กันหลายจุดหลายแนว แต่รู้ความว่าบรรดาท่านผู้ฟังฟังแล้วอย่าเพิ่งสะเทือน <c oughs> ดินที่เป็นโพรงนี้อยู่ลึกมากทุกประเทศก็อยู่ลึกประเทศไทยส่วนที่ตื้นก็มีอยู่นิดหน่อย <c oughs> อย่างชายเชียงใหม่ต่อชายแม่ห้องสอน <c oughs> นี่ก็เลื่อยมาถึงนัดจังหวัดอะไรจังหวัด แม่สอดแม่สอดนอำเภออำเภอแม่สอดจังหวัดตากและจังหวัดแพร่ชายชายป่าอันนี้มีจุดตื่นขอบอกเฉพาะจุดแต่มันมีเยอะแยะอาจเฉพาะจุดเป็นตัวอย่างแต่คำว่าบางก็ไม่ใช่บางมากไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บางมากยังมีความหนาเป็นกิโลกิโล สามารถต้านทานภูเขาอยู่ยังสามารถต้านต้านทานน้ำหนักทั้งหลายอยู่แล้วแถวการบุรีจะมีไหมลอยโพรงชั้นล่างการบุรีก็มีผ่านไปแล้วก็เลื่อยไปออกโน่นมริทวายโน่นอันใหญ่นะนี่ว่ากันอันใหญ่เฮ้ยนี่พูดอะไรจะเลยมาแล้วมั้งเนี่ย อันใหญ่ออกไปตะวันไวแล้วก็มุดทะเลไปไปขึ้นดินไหนขึ้นไหนตามประเทศชางมันไม่เกี่ยวกับเรากระมความว่าพระท่านบอกว่าลมที่เป็นไอน้ำมันมารวมตัวขั้นรวมมากๆก็มีกำลังพัดสูงมันก็ไหลไปไหลามาไหลามาไหลไปไหลาจากถน้นมาชนตรงนี้ไหลาจากตรงนี้จนตางโน้น ในเพื่อกําลังอาตัวมันมากขึ้นมันก็มีกําลังแรงมันก็คุ้เข้าพุ่งไปชนกําแพงด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งของโพรงเ่นดินก็ไหวนี่ก็ถามทว่ารวยความโง่ถามได้ว่าก็ในเมื่อร่องมันยาวตลอดโลกและก็มีที่แยกมากมันไหลถ้ามันไม่ไหลยแยกก็ไปกระจายตัวกัน ทำไมต้องมาชนให้เป็นดินไหวถ้าเก็บอกว่ามันจะ,ม,นจะมันจะกระจายไปไหนในเมื่อต่างที่ต่างก็มีไอ้น้ํามันมีความร้อนตลอดกันมีไอ้น้ําเหมือนกันถ้าเท่าเปรียบเทียบท่านถามว่าในมหาสมุทรที่มีกําลังลมตั้งขึ้นในมหาสมุทรมื่อลมพุดขึ้นมามีกําลังสูงแล้วก็แทกบานเรือเขาพัง ทําไมลมไม่ลอยตัวบรรยากาศที่มีมีสถานที่กว้างกว่ามันไม่น่าจะชนบ้านชนเรือชนเรือนเขาพังทรัพย์เสียหายมันน่าจะลอยบรกยากาศพอท่านพูดเท่านี้ก็มีความเข้าใจว่ากําลังของมันถ้ามันจะพุ่งไปทางไหนมันก็หลีกไม่ได้มันหลีกไม่เป็น <c oughs> <c oughs> ก็เป็นนั้นว่ามีความเข้าใจ เรื่องของเหตุเห่งแป็นดินไหวก็มาจากไอ้น้ำไอ้น้ำนี่ก็มาจากความร้อนของใต้ดินเมื่อความร้อนมากน้ำชุ่มชื้นมีบ้างแต่น้ำก็ไม่มากเขาทำดินให้ละลายเป็นโคลนโคลนก็เดือดเดือดเป็นไอขึ้นมาในบางจังหวะที่มีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงมากความร้อนสูงก็พุ่งก็มาเป็นน้ำพุ ไอเป็นกระแสน้ำโพนี่มีกำลังไอสูงมากกรวมความว่าเหตุที่ทำให้เป็นไหวคือไอน้ำไอน้ำเมื่อเหยมาแล้วก็กลายเป็นลมลมเมื่อรวมตัวกันมากๆเขาแล้วก็เป็นขุมเป็นก้อนมีกำลังแรงแล้วก็พุ่งตัวเข้าชนกำแพงพุ่งตัวเข้าชนกำแพงของของโพรงในดินเป็นดินก็สะเทือน ท่านจะมาพูดกันเรื่องแผ่นดินถลม่มก็เหลือเวลาอหนึ่งนาทีเสษเศษก็ขอสรุปเป็นธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าสักนิดหนึ่งว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงเราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรผลท่กมกลางมีการตายเป็นทีนสุด ทรัพินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยงหามาได้แล้วมันก็หมดไปที่มันไม่เที่ยงคนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไปโลงความมาสิ่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่กับเราตลอดกาลเราต้องจากจากกันสมัยการคืนหนึ่งของจากเราหรือเราจากของนั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมด รวมความว่าทั้งหวังยังหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอนความสุขจะเกิดได้จากถุกข์คือความแน่นอนเท่านั้นฉันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไปคนหวังนิพพานก็คือหนึ่งรู้จักการให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภที่น้อยสองรู้จักการรักษาศีลศีลมีเมตตากรุณาคุม้มครอง เป็นเหตุตัดราโทศาสความโกรธที่น้อยสามภาจริญภาวานาเพื่อตัดโมหะความหลงอรบันดาเทพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อทุกท่านตรงใจได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นคนเข้าถึงคำสองนงองค์สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าในที่สุดทุกท่านก็จะมีความสุขจะม,มีเหตุมีผลอรบันดาทพุทธศาสันิกชนเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งวินาที ก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี